เอาล่ะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม TNL Caster นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรม ของ Roblox นะครับทุกคน ก็เป็นกิจกรรม THE HUNT นะครับ เป็นกิจกรรมใหญ่ของ Roblox นะที่ออกมานะครับ ก็ใครที่ติดตามนะก็จะรู้นะ ก็จะมีทุกปีนะครับ ไม่รู้ว่าปีที่แล้วมีหรือเปล่านะ แต่ มันจะมาครั้งละ กี่ปีก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ ก็จะมีนี่ มีหลาย map เลยนะที่เข้ากิจกรรมของ Roblox นะฮะ ก็จะแจกของต่างๆนะครับ ประมาณพวกของแต่งตัวนะฮะเป็นพวกหน้าไข่อะไรอย่างงี้นะ ประมาณหน้าไข่แล้วก็จะมีแบบ ได้หลายๆอย่างนะทุกคนผมก็ จะไม่ทำทุก map นะครับ ผมจะทำนี่แบบที่ เป็นคอนเทนต์หลักของช่องเรานะฮะนี่ map War Tycoon นะ ก็เข้าร่วมกับเราด้วยนะฮะก็ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเข้ามาดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบนี้ด้วยไว้ใต้คลิปนะ กิจกรรมก็จะอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ นี่มีเวลาอยู่ตรงนี้นะ เข้ามาในแบบนี้นะครับ ก็จะมีของให้ซื้อด้วยนะ เป็น limited นะครับ ซื้อไปแล้วใส่นะฮะ มันก็จะแบบเท่ๆนะฮะ นี่ อะไรเนี่ย หน้ากากนินจานะครับทุกคน ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะฮะ เราจะเข้าหน้าเกมก็ได้ หรือจะเข้าหน้าตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกันนะครับ พอเราเข้าแล้วนะนี่มันก็จะมีเด้งนะ ถ้าเราเข้าผ่านตัวเกมนะครับ แต่ถ้าเราเข้าปกติมันขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมเข้าผ่านตัวเกมนะ มันขึ้นนะ นี่นะครับ THE HUNT นะครับทุกคน นี่ มันจะมีนะครับ กล่องแบบนี้นะ ให้เราเก็บนะครับ นะ ประมาณ 10 กล่องนะครับ ในแผนที่นะฮะ ให้เราไปเก็บได้นะครับ ในเมืองนะ แล้วก็ถ้าเราทำครบแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น banner นะครับ เป็นเหรียญตานะครับ เราจะไม่ได้ของแต่งตัวนะ แบบอื่นจะแจกนะ แบบนี้ไม่แจกนะทุกคน ไม่รู้ทำไมเขาไม่ทำ หัวไข่แจก นะ Roblox อาจจะไม่ได้ทำให้หรือเปล่านะ แต่จะเป็น banner แทนนะ โอเค เราไปทำกันเลยนะครับ จะอยู่ตามในเมืองนะครับทุกคน จุดตรงกลางนะ เมืองใหญ่นู่นเลย เดี๋ยวเราไปกัน กล่องอีเวนต์นะครับ ก็จะอยู่นะฮะ ในเมืองนะฮะ โซนนี้นะ ก็จะหาง่ายหน่อยนะ ไม่ได้อยู่นอกเมืองนะครับ ก็ หาได้เลยนะครับ หาตามในตึกนะครับ ก็มาดูนะฮะ มาดูผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะหาทีละอย่างกันก่อนเลยนะ นี่ชิ้นแรกนะ ผมเจอแล้วนี่ อันนี้ ชิ้นแรกนะครับทุกคนจะอยู่ใกล้สะพานนะครับ นี่ดูรอบๆนะฮะ ง่ายๆนะฮะ อยู่ นี่ แล้วก็กด E เก็บนะครับ นี่ก็รอบๆนะครับ นี่แล้วก็เก็บแล้ว ได้ตังมาด้วยนะครับ ไม่เท่าไหร่ หนูเจอแล้วอีกอันนึง นี่อันนี้ก็อยู่บนตึกนะครับทุกคน นี่ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองบนตึกเลยทุกคน เฮ้ยหออย่าพัง นี่ชิ้นที่สองนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับทุกคน นี่ มีสะพานตรงนั้น อยู่ แถวๆนู่นบ้านสีแดงนะ ครับกดเก็บเลยนะ 25,000 เหรียญ โอเค ครับพอหาทุกคน เน้นจากที่สูงลงล่างนะครับ นี่เจออีกละอยู่ตรงบ้านที่กำลังสร้างอยู่ไม่เสร็จ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพังนะอย่าพังเรียบร้อยพังซะละ นี่อยู่ตรงนี้ครับทุกคน ชิ้นต่อไปนะครับนู่นเห็นไหม อยู่ตรงหน้ายึดธง ต่อจากตึกตรงนั้นแล้วก็บ้านกำลังสร้าง เก็บเลย ชิ้นต่อไปนะนี่เดินอ้อมมาตรงนี้ จะเจอกล่องหนึ่ง อยู่บนนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนได้ละ อยู่ตรงนี้เลยฮะ นี่ เหลืออีก5นู่นตรงนู้นเห็นไหม นี่ฮะทุกคน เก็บเลย โอเคทุกคนด้านในอาคารนี้ก็หมดแล้วนะตรงจุดยึดธงนะ เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อนี่ในตึกนี้ทุกคน ออกมาจาก นี่ทุกคนดูออกมาจากทางนี้นะนี่อยู่ตรงตึกนี้เลยครับทุกคน นี่อยู่ตรงนี้ทุกคนกดหยิบเลย ชิ้นต่อไป นี่ไงชิ้นต่อไปนะฮะอยู่ข้างบนนะฮะจาก ด้านล่างเมื่อกี้นะตึกเดียวกันเลยนะครับขึ้นมาลิฟต์เมื่อกี้ แล้วก็กดเก็บเลยนะครับเหลือ2ชิ้นแล้วทุกคน โอเคทุกคนผมเหมือนเห็นชิ้นต่อไปแล้วนะฮะทุกคน นู่นเห็นตรงนู้นไหม อยู่ตรงนู้นเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปกัน นี่โดดไปเลยแล้วก็ล่ม ติดอะไรเนี่ย นี่ครับทุกคน มาถึงแล้วชิ้นที่9แล้วนะฮะชิ้นสุดท้าย
A few moments later.
โอเคทุกคนผมเจอชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะกว่าจะหาเจอ อยู่ตรงนี้เอง <laughs> อยู่ตรงหน้ายึดฐาน อยู่ตรงหน้ายึดธงครับทุกคนนี่ตรงนี้นะฮะ นี่ ทางตึกสีฟ้า2ตึกนะครับ นี่แล้วก็ได้แล้วนะครับชิ้นสุดท้าย เราก็ได้ banner นะฮะ The Hunt นะฮะทุกคน แล้วก็จะได้อะไรเนี่ย เป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนผม แค่นี้ทุกคนประมาณนี้ เราจะได้เหรียญตานะฮะขึ้นประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย